สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ แฟนคลับฮือฮาหลังปาล์มมี่โพสต์ภาพเห็นหูครั้งแรกในรอบ 2 ปี เรียกว่าไม่มีโอกาสให้เห็นกันง่ายๆสำหรับใบหูของนักร้องหญิงคนดัง อีฟ ปาล์มมี่ ปานเจริญ ล่าสุดวันวานที่ผ่านมาเมื่อเจ้าตัวมีการโพสต์ภาพของตนเอง ในทรงผมที่เผยให้เห็นใบหูออกมาให้บรรดาแฟนคลับที่ติดตามเฟซบุ๊กเจ้าตัวอยู่ จึงแห่เข้าไปกดไลค์กันอย่างมากมาย ถึงตอนนี้ก็ปาไปถึงเกือบ 200,000 ไลค์แล้ว นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเกือบ 5,000 ความเห็น รวมถึงแชร์ภาพดังกล่าวไปเกือบ 5,000 แชร์ โดยหลายคนก็แสดงความคิดเห็นนั้น ก็บอกเหมือนๆกันว่า นับเป็นบุญเหลือเกินที่มีโอกาสได้เห็นใบหูของเธอ เช่น มีวาสนาได้เห็นหูพี่มี่ครั้งแรกในชีวิต เป็นติ่งพี่มา10 ปี วันนี้หนูได้เห็นหูพี่มี่แล้ว ตายตาหลับแล้วครับ หูพี่มี่คือของขวัญวันปีใหม่แด่แฟนเพลง หน้าสดและสวยมาก ยิ่งเห็นใบหูยิ่งสวยขึ้นมากค่ะ สรุปไม่มีใครตื่นเต้นกับการขึ้นแสดงโชว์ แต่ตื่นเต้นกับการเห็นหู เป็นต้นค่ะ ซึ่งถ้าจะย้อนกลับไปครั้งล่าสุดที่ทางด้านนักร้องหญิงคนดังมีการโพสต์ภาพทรงผมที่เปิดเผยให้เห็นใบหูของตนเองนั้น ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเลยทีเดียว ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T-News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ